ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็มาพบกับคุณพ่อลูกสองพี่น้อง เมนูซดร้อนพี่น้อง ต้มแซ่บกระเพาะหมูนะครับมึงพี่น้องเอ้ย กระเพาะหมูหั่นล้างน้ำนะครับล้างน้ำเกลือต้มร้อนๆชั่วโมงหนึ่งนะครับพี่น้องไปพลอย นะครับ กับเมนูครับ ผักนะครับใส่กับมันทั้งต้มยำนะครับ ต้มแซ่บนะครับไอ้มี กระเทียมทุบนะครับหอมแดงทุบ ข่านะครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับใบมะกรูดนะครับ พริกสดจักหน้อยนะครับมะขามเปียก รากผักชีนะครับ นี่ครับกับ ผักนะครับใบมอนนะครับกับผักผงชูรสผักชะยานะครับบ้านเฮา มะนาวนะครับ เขือเทศ น้ำตาลปี๊บนะครับใส่เพิ่มความหวานที่ปลายลิ้นจักหน่อย แล้วก็ผักหอมนะครับ ผัก ซีหอมนะครับผักหอมเปรย์ผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อยนะครับแล้วก็พริกเผานะครับพี่น้องคอยมาลุ้นกันครับแซ่บๆต้มแซ่บกระเพาะหมูพี่น้องเอ้ยจดจ้ามาเบิ่งคุณภรรยาว่าเฮ็ด
สวัสดีค่ะ
ครับ เฮ็ดเมนูหยังสู่กิน
มื้อนี้จะตำบักแตง
ตำบักแตงนะพี่น้องแกมกับ
ใส่หมูยอใส่หมึกกรอบจ้ะ
ครับตำบักแตงหมูยอหมึกกรอบนะครับกับกระปู
สิมีกระปูขัวจักหน่อย
ขัวจักหน่อยใส่แกมจักหน่อยพี่น้องคอยมาเบิ่งกันครับพี่น้องกับต้มแซ่บ กระเพาะหมูพี่น้องจวดงานนี่ครับแซ่บคือเขาสดฮ้อนก็มาถือเผ็ดๆน้อยๆกรอบๆจังไดครับคอยมาลุ้นกันพี่น้อง ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดครับ พี่น้องเฮาก็มาฮอดวิธีการเฮ็ดนะครับ ขั้นตอนแรกครับน้ำเดือดครับพี่น้องใช้น้ำแบบพอเหมาะอย่าไปใส่หลายมันสิลวงน้ำ ใส่เครื่องต้มลงไปครับ นี่ครับ มีตะไคร้นะครับตะไคร้ทุบ ใบมะกรูด พริกสดซอยนะครับ รากผักชี ข่าหั่นเป็นแว่นนะครับ กระเทียมทุบ หอมทุบครับ นะเรามะขามเปียกครับจัดไป ครับ แล้วแก่ข้าวพี่น้องสมุนไพรนะแก่ข้าวเครื่องต้มยำ ต้มแซ่บ กะเพราหมูมันจัดไปพี่น้อง เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดจังหน่อยครับ ครับหลังจากน้ำเดือดพี่น้องพอเอกของงานมาแล้วครับกะเพราหมู ล้างน้ำเกลือเราต้มชั่วโมงหนึ่งแล้วนะพี่น้องมาแล้ว ไปเปื่อยพอดีพี่น้องเดี๋ยวมาลงครับพี่น้องล้างสะอาดพอเอกของงานครับไปพลอย จานลงไป ครับ แจ๋วพี่น้องงั้นนี่ครับ ต้มให้มันเดือดอีกหน่อยพี่น้อง น้ำมันเดือดนะครับ พอหูจักว่ามันเดือดคักแล้วมันพลอยพี่น้อง ช้อนน้ำออกนะครับน้ำข้าวนะครับพี่น้อง ช้อนออกน้อยครับน้ำข้าวหมูนะครับที่เป็นฟองนะครับ ใบม้อนพี่น้องครับใบผงชูรสนะครับผักชียาเพิ่มความนัวนะครับ ถัดลงไปพี่น้อง สูตรคุณพ่อลูกสองครับจวดจาดอย่างเดียวพี่น้อง สูตรไฟสูตรมันครับ แสบไผแสบมัน ลองมึงสูตรนี้พี่น้องสิบ่ผิดหวัง ใบม้อนกับใบผงชูรสเพิ่มความนัวพี่น้อง ตามด้วยพริกแห้งทอดครับเพิ่มความเผ็ดจักหน่อยมาไผ่บางมันครับ มันจะมีน้ำมันของการทอดพริกแห้งจักหน่อยเพิ่มน้ำมันจักหน่อยครับ พริกแห้งทอดนะครับ ลงไป พริกเผาพี่น้องสุดยอดน้ำมันหยาบๆความเผ็ดเพิ่มสีสัน สูตรของพ่อลูกสองครับบ่มีตวงพี่น้องกาเอาอย่างเดียวครับอีสานบ้านเฮา แซ่บคือเก่า เริ่มปรุงแล้วพี่น้องเพราะว่ากระเพาะหมูเฮาต้มมาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ เลยมาต้มในโดนนะครับ น้ำปลาครับจัดไป ใส่แบบพ่อหมอครับมาไผ่บางพัน ผงขาวพี่น้องผงน้อยน้อยเพิ่มความนัว ขาดไปครับน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าอีสานบ้านเฮา คนอีสานมักใส่น้ำปลาแดกนะครับน้ำปลาร้าเก็บได้กิน นี่พี่น้อง มันแก่มันแท้ แล้วก็เกลือครับ อาหารอีสานนี่ หรือคนอีสานเห็นได้กินนี่ครับที่ขาดเกลือไปหรือน้ำ ปลาแดกหรือน้ำปลาร้านะครับ ครับตามด้วยน้ำตาลปี๊บเมื่อน้ำตาลมะพร้าวครับหวานที่ปลายลิ้นเล็กน้อย คนลงไปพี่น้อง มันแท้มันแท้ ต้มแซ่บกระเพาะหมูพี่น้องสูตรคุณพ่อลูกสอง บ่มีตวงพี่น้องกะเอาอย่างเดียวครับเสียรสสูตรนี้แซ่บ ใส่ตามนี่ต้องสูตร เบิ่งพี่น้อง น้ำพอดีพอเหมาะบาดนี้บ่ลวงน้ำพี่น้องแซ่บรส ผู้เฒ่าว่า พี่น้องครับ หลังจากหัวมันพอดีแล้ว ดับแก๊สเลยครับแล้วตามด้วย มะเขือเทศครับ ผักหอมซอยทีๆนะครับ ผักชีหอมนะครับ ผักชีใบเลื่อย หรือผักหอมเปรย์บ้านเฮานะครับพี่น้อง จัดลงไป ขาดบ่ได้ครับบักนาวครับบีบใส่เพิ่มความเปรี้ยวหน่อยพี่น้อง จัดไป เปรี้ยวๆหน่อย มันแท้มันแท้พี่น้อง เปรี้ยวออกน้ำเปรี้ยวหน่อยนะพี่น้องต้มแซ่บจังแซ่บ ดับแก๊สนะครับพี่น้องปิดแก๊สแล้ว ต้มแซ่บกระเพาะหมูเบิ่งรส สุดยอดพี่น้อง แจ๋วครับไปเบิ่ง ถ้าตำบักแตง หมูยอหมึกกรอบของคุณภรรยาครับยังไปกินนำกันพี่น้องจดจาดงั้นนี่ ครับวันนี้ก็มาถึงเมนูตำแตง หมูยอหมึกกรอบนะครับของคุณภรรยาพี่น้องแซ่บๆช่วงยามแลง ครับ วัตถุดิบก็จะมีพริกแห้งพริกสดนะครับใส่เล็กน้อยร่วมกันนะครับเพิ่มสีสัน
ร่วมกัน
นี่กระเทียมนะครับน้ำมะขามเปียก
ใส่กระเทียม
แล้วก็ มะนาว หอมแดงซอยนะครับแล้วก็มะเขือเทศนะครับ นี่ครับเราก็ไปอีกของงานครับพี่น้อง หมูยอกับหมึกกรอบกับ แตงนะครับอันนี้คือกินกับครับ กับปู ขัวนะครับพี่น้องแซ่บๆขอให้เบิ้งจดจัดครับบาทนี่จัดไปคุณภรรยา ตำพริกสดก่อนนะครับกับกระเทียมก่อนนี่ให้มันแดกก่อนนะครับให้มันละเอียดก่อน
ใส่พริกแห้ง
เราใส่พริกแห้งครับเพิ่มสีสันครับ ใส่พริกสดกับกระเทียมตำให้ละเอียดแล้วมาพริกแห้งครับ เพิ่มสีสัน แล้วเพิ่มความเผ็ดอีกความหอมครับ คนละรสชาตินะครับพริกแห้งกับพริกสด มักไผมักมันพี่น้องแต่ทางคุณพ่อลูกสองมักสองแบบ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ถ้าเป็นเมนูเฮ็ดอาหารนี่คุณพ่อลูกสองกับคุณภรรยาสิมักใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวนะครับ มันสิรสชาติหวานกว่าน้ำตาล แต่มันก็มักไผมักมันนะครับพี่น้องแต่ถ้าเว้าเรื่องคุณพ่อลูกสองก็ใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวนะครับเฮ็ดให้กิน แล้วตามด้วยน้ำมะขามเปียกครับ นี่มันแท้พี่น้อง หมุนให้เข้ากันเฮ็ดให้น้ำตาล พร้าวน้ำตาล ปี๊บละลายนะครับ พี่น้องเอ้ย นั่นนะแท้
ผงนัวจ้ะ
ผงนัวครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับคนอีสานเนาะมักใส่ โลกสวยไปไกลตีนพี่น้องเอ้ย
น้ำปลาจักหน่อย
น้ำปลาน้อยครับพี่น้อง เพิ่มความเข้มของน้ำปลานะครับ นี่ครับอาหารอีสานและคนอีสานครับเห็นว่ากินขาดไปครับน้ำปลาแดกหรือน้ำปลาร้านะครับพี่น้อง ครับจัดไป หอมๆจริงๆครับขาดไม่ได้ครับของคุณภรรยานี่ครับ ใส่น้ำกระเทียมดองนะครับใส่น้ำ มีความหวานที่ปลายลิ้นปลาเล่มปลาแหลมนิดหน่อย นะครับ น้ำกระเทียมดองใส่น้อยไข่ยำนะครับเฮ็ดไข่กันนะครับ เพิ่มน้ำกระเทียมดองเพิ่มความนัวความหวานจักหน่อยของกระเทียมดองนะครับ ตามด้วยมะเขือเทศครับ ตามด้วยหอมแดงซอยครับ ตำแตงขาดไว้ครับหอมแดงซอยนี่ครับ สุดยอดต้องใส่หอมแดงนะครับตำแตง ตามด้วยบักนาวครับพี่น้องเอ้ย
บักนาวจักหน่อยพี่น้อง แล้วก็พริกไทยจักหน่อย กระเทียมผสมพี่น้อง
สุดยอดครับอื้อน้ำลายแตกพี่น้องถือกินซ้ำนี่ก็ได้ แจ๋วพี่น้องงานนี่ ครับพระเอกของงานครับ
แต่
ตำแตงนะครับ
เขาจะตำบักแตงก่อนนะจ๊ะ
แตงนี่คือไปเฮานี่ไปแช่เป็นนอกใส่น้ำเย็นนะครับพี่น้องไปแช่ใส่น้ำเย็นไว้ถิ่มไว้ประมาณจัก เป็น5 นาทีนะพี่น้องแช่เป็นหน่วยเนี่ยพี่น้องแช่ใส่น้ำเย็นเพราะมันจังสิกรอบนะครับพี่น้อง ไปแช่ใส่น้ำเย็นมามัน5 นาทีครับพี่น้อง
ตามด้วยนี่จ้ะ
สุดยอดตามด้วยอีกไปของงานนี่ครับหมึกกรอบนะครับกับหมูยอ น้ำลายแตกว่าจะเห็น จัดไปครับคนเข้ากัน บาท ครับพี่น้องคือเป็นอันเสร็จสิ้นนะพี่น้องแซ่บครับงานนี่ยังไปเบิ้งน้ำกันครับไปกินมากินน้ำกันพี่น้องนี่ครับกับ ปู ขัวหน่อยพี่น้องแก้มไปน้ำไปเบิ้งน้ำกันครับ กินน้ำกันพี่น้อง ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อพี่น้องวันนี้ก็มาพบกับคุณพ่อลูกสองกับคุณภรรยาพี่น้อง หลังจากห่างหายกันไปโดนนะพี่น้องสงกรานต์นะครับวันนี้ครับเมนูสดร้อนๆพี่น้อง
ตื่นเต้นจักหน่อยพี่น้อง
ต้มแซ่บ กระเพาะหมูพี่น้องกับ ตำแตงหมูยอ หมึกกรอบนะพี่น้องกับกระปูขวาน้อยพี่น้อง ฝนตกมื้อนี้ครับพี่น้อง
นะพี่น้อง อากาศดีจักหน่อยพี่น้อง
กันกระปูเขาตอนเขาเจ้าเรียกเอามา ส่งนะครับพี่น้อง เอามาให้สู้กินนะครับ มากินน้ำกัน
มาพี่น้องมา
กับข้าวเหนียวร้อนๆครับ เป็นไงแจ๊ นี่แซ่บ พายุกำลังเข้าพี่น้องวันที่17ฝนตก นะ กะเพราหมู จุ่มลำครับ
นั่น
ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวไหม แก้ม มึงกับปูพี่น้องฝนตกพายุเข้าวันที่17เมษายนครับ ติดไส้เพิ่นนะครับพี่น้องติดไส้ติดเหือเพิ่น มัน น้ำตำแตงหน่อย
สุดยอดพี่น้อง เอ้ยกระปู โดนหน่อยกับมัน
มันครับมัน น้ำปลาร้าหน่อย กรอบ กรอบมันครับ มันปู สวยน้ำปลาแดกหน่อย เดี๋ยว
ต้มแซ่บกระเพาะหมูพี่น้อง มันจะน่าแซ่บ
สุดยอดครับพี่น้อง
หนวดมึงกรอบพี่น้อง
สดร้อนๆอย่างมาเจอกับ เผ็ดนัวน้ำปลาแดกนะพี่น้องขอบ มีหอดใบม่อนครับไว้ใส่ซ่านะพี่น้องใส่ใบม่อนเพิ่มความนัว สุดยอดพี่น้อง สองแนวสองเมนูมื้อนี้เห็นมาเจอกัน แซ่บทั้งคู่ครับ
ห่วย
ต้มเปื่อยๆพี่น้อง เราต้มใส่น้ำเกลือล้างไว้แล้ว ชั่วโมงหนึ่งพี่น้องจะมาต้มปรุง สมมือ สมทุกอย่างครับ สมแบบสมพอดี ต้องมีกลิ่นพริกเผาจักหน่อย
มาพี่น้อง
สุดยอด
มันก่อนแล้ว
สูตรนี้สูตรคุณพ่อลูกสอง ว่ามีตวงไม่ต้องก้าว แซ่บ
สมๆนัวๆพี่น้อง อร่อย
จัดเลย มันหมึกกรอบ จัดไปพี่น้องครับยังไง ตำหมึกกรอบ ตำแตงหมูยอหมึกกรอบนะครับ
สุดยอดพี่น้อง พอๆกันยำปิ๊บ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 จังว่าฟัง
โอ้สุดยอดเลยมั้ง
บ่หยาบ สุดยอดเลย
กินข้าวบ่แซ่บเพราะว่าคนป่วยอะพี่น้องทำนี่เมนูนี่บ่แซ่บแสดงว่าคนป่วย
สุดยอดเลยพี่น้อง
แซ่บอ่ะโอ้ย
มามามา มากินนำกัน
เผ็ดๆพี่น้องเผ็ดพริกแห้งน้อยพริกสดจังน้อยใส่ร่วมกันนะครับในการตำ นี่ความหอมของพริกแห้งความเผ็ดของพริกสดนะครับ สุดยอด ผสมผสานกันดีๆครับงานนี้ แจ๋ว
ความเผ็ดกับความร้อน เข้ากันอีหลีพี่น้อง ติดตามกันเด้อ
สุดยอดครับต้มกะเพราหมู นัว แซ่บครับ
ค่ะ
ปีแห้งทอดพี่น้อง
อืม
ใส่เลย เผ็ดเผ็ดจังไงซ่วงนะพี่น้อง
อืม สดน้ำคำใดกันนัวคำนั้นพี่น้อง สุดยอดเลย
แซ่บครับ โอ้ยเผ็ดพี่น้องเอ้ย
<laughs>
บ่เผ็ดกับบ่ซ่วงเนาะ
แม่น
ครับ หมึกกรอบ หมูยอตำแตง เฮ็ดหลายๆแนวใส่กันพี่น้องเอ้ยกินแซ่บๆ หมึกกรอบสุดยอดครับคุณภรรยาลวกดีๆลวกหมึกกรอบกับหมูยอเด็ด
พอดีพี่น้อง
มันจะ น้ำเดือดเราถิ่มลงประมาณจัก10 วินะครับพี่น้องเราก็มาน็อกน้ำเย็นเลยครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
สุดยอด หมึกกรอบ ง่ายกว่านะ พี่น้องนัวนัว นัวดีพี่น้องแซ่บดี เม็ดเบิ้งนะพี่น้องสูตรนี้แซ่บดีเพิ่มสืบ เดี๋ยวผมบอกสองต้ม ถือว่าคอยใส่ซาพอคอยใส่อื่นคือหมูครับคุณพ่อลูกสองสิมักใบมอนนะพี่น้อง คุณนัวอ่ะสุดยอด เรามาไปบางมันพี่น้อง นี่คือสูตรของคุณพ่อลูกสอง เอ็ดลองมึงตามเนี่ย แซ่บ เอาแซ่บเอามีมาปาดคอเลยพี่น้องเอ้ย ต้มแซ่บอีนี่
เพิ่นการันตีฝีมือเจ้าของพี่น้อง
รับประกัน
อืม
มันความหวานจักหน่อยพี่น้องคือกินความหวานจักหน่อยของน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บพี่น้องมันจะมีกลิ่นหอมนะน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บ
แม่ของเพิ่นอยู่พี่น้องสูตรนี้
หวานพี่น้องเอ้ย ตั๊กแตนทอดครับ สมัยเป็นเด็กน้อยผู้เฒ่าตัว แล้วตั๊กแตนทอดนะครับหลงกินน้ำกระเจ้ามันเด็กหน่อยนะมันเสือแล้วแถมหนกพริกทอดนะครับเด็กหน่อยผู้เฒ่ามักตัวเด็กหน่อย เฮ็ดเติม
บ่ว่าแล้ว
หนึ่งซวง โอ้ พี่น้องเอ้ย มันร้อนไหเนี่ย เผ็ด เหงื่อแตก หอยมาก
บ่ยากเนี่ย พอดี
กินดีครับ ควายเนาะ ไอ้สองโปครับมื้อนี้ สุดยอดของความนัวความแซ่บนะครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับ คุณพ่อลูกสองครับ มีเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อนี้คือเมนูครับ ต้มแซ่บกระเพาะหมูพี่น้อง กับ
ตำแตง
ตำแตงหมูยอหมึกกรอบพี่น้อง แซ่บๆ นัวๆ พี่น้องนำกัน มีแต่แนวนัวๆ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง สุดยอด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อ
คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะพี่น้อง จะพ้อกันคลิปหน้าแซ่บๆ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณพ่อลูกสองกับคุณภรรยา ได้เฮ็ดคลิปแนวกินให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ แซ่บๆ ต่อไปครับ ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วพ้อกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่น้องยกให้สองโปะ เข้ากันได้ดีพี่น้อง เดี๋ยว